สวัสดีครับพบกับตั้มพารวยชิวๆวันนี้เรามาวัดย่านาคกันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูในวัดกันเลยดีกว่า ไปเลยครับ ดีจ้า เป็นไง ฮะคุณหนู ว่าไง ว่าไง ตอนนี้เรามาดูโชคกับหลวงพ่อทันใจ แล้วเรามางมไข่กันนะครับ ดูดิจะได้อะไร3ตัวตรงๆเลยนะครับ เลขอะไรเอ่ย เลข7ครับ เลข1เลข4สาธุให้มีโชคมีลาภมันหมาน เดี๋ยวเราไปดู จุดย่านาคกันต่อ ตอนนี้เราก็มาถึงศาลย่านาคแล้วนะครับ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลย ซื้อดอกไม้ธูปเทียน
อันนี้ต้นโพ ตัดต้นโพ
เรามารับดอกไม้ธูปเทียนตรงนี้นะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปจุดไหว้กันเลยครับ เดี๋ยวเราก็จะแปะทองย่านาคนะครับ นี่ครับ เดี๋ยวเรามาจับ ขอเลขย่านาค ดูดิว่าเราจะได้เลขอะไร จับไข่ได้7 ได้8อันนี้9หรือ6ตัวนี้ไม่แน่ใจว่า9หรือ6นะครับ จัดมาแล้วครับ ชุด2ใบ